นั่งนิ่งมากด้วยครับ
ผมนี่คือคำบัญญัติที่ชอบที่สุดเลยเหนียวแน่นและนั่งนิ่งเนี่ย
คือผมก็แบบ เอ๊ะตอนที่เราจะบิวให้เขากระโดดเนี่ยมันต้องบิวกี่นาที ใช่ไหมเราจะใช้คำพูดอะไรหนึ่งสองสามว่าแบบเลเวลแบบ ขั้นแบบ ขั้น soft ขั้น medium ขั้น อะไรเงี้ย
ผมอะเอาจริงๆนะ ผมส่วนหนึ่งคือผมสร้างนิสัยนี้ให้พวกเขาด้วยคือ ผมจู่ๆจะยัดอะไรเข้ามาในโชว์ผมก็ยัดซึ่งถ้าเป็นผมเป็นคนดูบางทีผมก็ยืนจังหวะไม่ถูกเหมือนกันมันเป็นไบโพล่าคอนเสิร์ตอะ มันเป็นคอนเสิร์ตตลกอะทีนี้มันก็ ไม่รู้ว่าจะยืนตอนไหนหรือยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเท่าที่ผมได้เห็นวันนี้ผมรู้สึกเลยว่าผมได้อยู่ท่ามกลางกลุ่มคนที่น่ารักมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่
ครับ
น่ารักกับผมน่ารักกับพี่ๆมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เป็นเกียรติมากจริงๆที่
เป็นเกียรติมากกว่าครับ
พี่ๆมาเป็นส่วนหนึ่งในก้าวสำคัญของผมครั้งนี้ครับ พี่ๆจะกลับเลยไหมครับหรือว่าผม
ได้ อีกสักเพลงแล้วกันอีกสักเพลง
เฮ้ย ได้เหรอครับ
แต่งตัวขนาดนี้แล้ว
สะดวกใช่ไหมครับ
อีกสักเพลง
พี่นั่งเพราะว่ามันเร็วมากรถไฟหัวกระสุน
ใช่อุตส่าห์เดินทางมาไกล
อันนี้กี่บาทครับรถไฟหัวกระสุนนี่20 บาท ไม่ถึงใช่ไหม
ยังไม่ได้ 20
โอเคโอเค เอาล่ะเพราะฉะนั้น
งงมาก
ผมว่า
ลงทะเบียนเสร็จปุ๊บยกเลิก
มันน่าจะมีเพลงหนึ่งที่ น่าจะได้ ไม่ใช่แค่สำคัญสำหรับผมเท่านั้นนะ สำหรับ แฟนๆทุกคนน่าจะมีเพลงนี้ อยู่ใน ก้นลึกของหัวใจอะส่วนลึกที่คอยขับเคลื่อนพวกเขาอยู่ผมรู้สึกว่าผมอยากร้องเพลงนี้กับพี่ๆให้ทุกคนได้ร้องเพลงนี้ไปด้วยกัน นี่น่าจะเป็นเพลงที่ผมชอบที่สุดของพี่ๆครับ
เออ
ร้องนาฬิกาทรายด้วยกันสักหนึ่งบทเพลง
เอานะ
ใบไม้มันยังผลัดไป เปลี่ยนผันตามฤดูกาล แต่ชีวิตยังไม่เปลี่ยนไป ยังเหมือนเดิมอย่างนั้น เข็มของนาฬิกา
ไม่เคยบอกเวลา นานแค่ไหน ก็เหมือนเดิมเสมอ ตั้งแต่เราจากกัน จนในวัน นี้ก็มีเพียงเธอ
ยังเก็บรักนั้นอยู่ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมฉันยังคงพร่ำเพ้อ หลับตา
ทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ไม่เคยจะลบเลือน อยากรู้เธอเป็นอย่างไร จากครั้งที่เราแยกจาก อาจจะทางไปเรื่อยลอย อยากพบเธออีกครั้ง
เข็มของนาฬิกา ไม่เคยบอกเวลา นานแค่ไหน ก็เหมือนเดิมเสมอ ตั้งแต่เราจากกัน จนในวันนี้ก็มีเพียงเธอ
ยังเก็บรักนั้นอยู่ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมฉันยัง คงพร่ำเพ้อ
หลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ไม่เคยจะลบเลือน ยังเก็บรักนั้น อยู่ใน
หัวใจ
เธอจะรู้ไหมฉันยังคงพร่ำเพ้อ
ทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอ
เสมอ ยังเก็บรักอยู่ในหัวใจ ยิ่งอ้างว้างมากเท่าไร ยิ่งพร่ำเพ้อ หลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ แม้นานจนป่านนี้ แม้นานจนป่านนี้ แม้นานแม้นานแม้นานจนป่านนี้ ฉันยังคิดถึง เธอ
ผมรบกวนเลยครับฝากโอบกอดพี่ๆบอดี้สแลม